สวัสดีครับนักศึกษาวันนี้อาจารย์มีเทคนิคการเขียนโปรแกรมโดยใช้ iPad นะครับ ปกติเราก็จะใช้ colab นะครับในการส่งการบ้านเนาะ แล้วก็อาจารย์แนะนำและผิดให้เรารู้จัก ใช้งานแล้วนะครับ ทีนี้ อาจารย์มีอีกเทคนิคหนึ่งใน colab เนี่ยมันจะค่อนข้าง Copy ยากเนาะแล้วก็ต้องใช้ปากกานะครับ ในการลากให้มันเป็น ข้อความที่เราจะ copy แล้วก็วางนะครับ แต่บางทีมันก็มาไม่ครบนะ ก็ต้องดูดีๆนะ ถึงแม้ว่าจริงๆแล้วในตัว ไอตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ เขาจะมี copy cell อยู่แล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ เขาจะมี copy cell ตัวนี้อยู่แล้ว แต่จริงๆมันก็ไม่ work นะครับ ถ้าสมมุติเราเอามาวางตรงนี้ สมมติเรา copy cell นี้เนาะ copy ไปแล้วนะครับ ทีนี้ เราก็จะเอามาวางนะครับ แล้วก็มาวางไฟล์แล้วก็ paste เนาะ edit นะครับ ถ้าในคอมพิวเตอร์นะ ถ้ากดตัวนี้ ถ้ากด paste เนี่ย มันก็จะวางได้เลยทั้งเซลล์นะครับ เนี่ยครับ วางได้ไหม โอเค มันไม่ work นะครับ เห็นไหมเมื่อกี้ เห็นไหมมันไม่ work นะครับเมื่อกี้ เนี่ย มันก็จะรอสักพักหนึ่งนะครับ มันก็จะขึ้นว่าไม่ work นะครับ ก็ทีนี้ถ้าเราใช้ปากกาเนาะ สมมุติเราใช้ปากกานะครับ ก็ เราก็ต้อง เลื่อนแล้วก็ลากไปอย่างนี้นะครับ มันก็จะ แล้วแต่ความสามารถของเรานะครับ สมมุติเราใช้ปากกาแล้วก็เลื่อนนะครับ ลากให้ยาวที่สุดเนาะ ถ้าตรงนี้นะครับ เราก็ลากให้ยาวที่สุด แล้วเราก็กดค้างนะครับ กดค้างไว้ แล้วก็จะมีคำว่า copy ขึ้นมานะครับ แล้วลองเพิ่มเซลล์เข้าไปใหม่นะครับ เพิ่มเซลล์เข้าไปใหม่นะครับ โค้ดเซลล์เข้าไปใหม่ แล้วก็วางลงไปนะครับ กดค้างนะครับ แล้วก็ paste นะครับ ก็ยากอยู่นะครับ paste นะครับ จะเห็นว่ามันมาไม่ครบ เห็นไหมครับ มันมาไม่ครบ แต่ว่ามันก็มาแค่บางส่วนนะครับ แล้วก็ที่เหลือเราต้องพิมพ์ต่อเองนะครับ ทีนี้อาจารย์มีอีกเทคนิคหนึ่งก็คือบางครั้งเนี่ย ให้เราไปเขียนไว้ที่ replit นะครับ เข้าไปที่ replit แล้วก็ใช้งานนะครับ มาที่ replit นะครับ เห็นไหมก็ค่อนข้างใช้ยากอยู่นะครับ มานี้ก่อนนะครับ มาที่ replit ของเรานะครับ และทีนี้ตัวเนี้ยเวลาเราใช้ปากกาเนี่ยนะสมมติเรา run โค้ดนี้แล้วแล้วมันก็ work ตามที่เราต้องการเนาะทีนี้เราอยากได้ตัวนี้นะครับ ก็ลองลากดูนะครับ เห็นไหมครับ การใช้ปากกามันจะง่ายขึ้น แล้วเราก็จะสั่ง copy ตัวนี้ได้เลย ปุ๊บ copy แล้วก็เอาไปวางไว้ที่ colab สมมติว่าเราต้องส่งงานตัวนี้เนาะ แล้วก็ลองดูนะครับ สมมุติเราจะมาวางตรงนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็กดค้างไว้เนาะ แล้วก็ paste นะครับ หรือ paste นี้ก็ได้นะครับ จะเห็นว่ามันมาค่อนข้างครบนะครับ มันมาค่อนข้างครบ แล้วก็ เราก็เอาไปใช้งานต่อได้ สมมุติว่าในตัวเนี้ย นะครับ สมมุติว่าเรา ไม่ใช้ตัวนี้เนาะ เราก็ อาจจะ คอมเมนต์ไว้ก่อนก็ได้นะครับ คอมเมนต์ไว้ก่อน ให้มันเป็นmultiple line comment แบบนี้นะครับ ไว้นะครับ แบบนี้นะครับสามมัน ดอกจัน3อันแบบนี้นะครับไม่ใช่ดอกจัน <laughs> double quote 3อันแบบนี้นะครับ ก็คือมันก็จะไม่ run เนาะ สมมุติว่าเรา run ปุ๊บนะครับ มันก็จะไม่เกิดผลอะไรเห็นไหมครับ สมมุติว่าเราจะเอาโค้ดที่เราไปใช้งานคือปริ้นธรรมดานี่แหละเนาะ นะครับปริ้น โทษที กดผิดนะครับปริ้นธรรมดาแล้วก็ วงเล็บเปิดวงเล็บปิดนะครับ เมื่อกี้ hello world นะ ก็ถ้าเราจะเอาก็กดแท็บนะครับ แล้วก็วงเล็บปิดนะครับ แล้วก็กด run นะครับ ก็จะมี hello world ตรงนี้ สมมุติจะเอาไปใช้ก็ใช้ปากกานะ ใช้ปากกานะครับ แล้วก็ นี่ มันก็จะลากได้ง่ายกว่า แล้วก็ copy ไป แล้วเราก็เอาไปใช้งานในไฟล์ที่เรา ในไฟล์ของ colab นะครับ สมมุติว่าเอาไปใส่ตรงไหนดี เอามาใส่ตรงข้างล่างนี้ก็ได้นะครับ สมมุตินะ ก็จะ copy แล้วก็ใส่ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ กดค้างไว้นะครับ แล้วมันก็จะขึ้นคำว่า paste แล้วก็ paste ไป นะครับ มันก็จะมี hello world ที่เรา copy มาเมื่อสักครู่นะครับ ก็ลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้นะครับสำหรับการเขียนโปรแกรมมันค่อนข้างยากอยู่ แต่ว่าถ้าเราฝึกฝนเราก็จะทำได้นะครับ สวัสดีครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ